เห็นยัง
ไหนพี่
นี่ดูสะพานมันเนี่ยมันจะสวิตช์มันจะแตกกันเนี่ยเราป้อนไฟเข้ามันก็จะแตกกัน
อ่า โอ
เห็นไหม้ นี่แหละนี่
ชัดเลยพี่ชัดเลยเอาไหมเอาไหมพี่เอาไหม แตะไหมพี่ไปแตะไหม อ๋อ สุดยอดเลยเนาะ
นี่โอเค
อืมอันนี้สวิตช์ปกติเปิด
เพราะเพราะ อืมปกติเปิดสี่ขาปกติเปิด
สมมุติว่าปกติปิดคือว่ามัน
ปกติปิดก็คือมันมันติดกันอยู่เวลาเรา
มันจะติดติดเลยใช่ไหม อ่า
ป้อนไฟเข้าไปแล้วมันจะห่างออกกันเออมันจะห่าง
ง้างออกอ๋อ โอเคครับ นี่แหละครับอาจารย์คนที่สอง
อันนี้ ปิดเลยนะ
ครับผม
ได้เห็นข้างในมาแล้วรู้แล้วนะว่าข้างในเป็นไงอ่า
โอเคครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้ว ไฟ
ไฟต่อขาที่เหลือทั้งสองขาใช่ไหมพี่ ปรมาจารย์ผมครับแน่นอนครับจากลำปาง จบอินเตอร์เทคลำปางพอดีครับ
มองตรงนี้เหรอ เสือวะ
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้
มันเป็น
ไฟเข้า
เป็น
ขอกินนะ
อาการเป็น
กินได้ไหม
หมอผิด
เป๋แล้ว
ข้างล่างนี้ก็ได้พี่
เป๋แล้ว
พี่พลกดนี่แป๊บนะเดี๋ยวให้เขาดูนี่แป๊บก่อน
นี่ก็ได้พี่นี่ใส่ซ้ายนี่เลย
คิดเลย อันนั้นขาแปดเจ็ดเมื่อเมื่อกี้ขาไหนนะขา อันนี้ใช่ไหม สลับหัวกันได้เนาะ
สลับได้สี่ขาสลับได้
สี่ขาสลับได้ อันนั้นไฟ
ไอ้รีเลย์มันทำหน้าที่อะไรพี่คือตัดต่อไฟใช่ไหม
อือฮึ อ่าเดี๋ยวหาสายอีกขาหนึ่ง โอเค
เอาคนรวดออก เข้า
ติดไหม คนลองออกดิ ทำไมไม่ติด
ตัวไหนเป็นบวกดี
หาขาขุดลวดเลยพี่
อืมคนรถคือคู่นี้
เอา เจอแล้ว ลวดเจอแล้ว เจอแล้วก็ ต่อเข้ากับแบตซะเลย ตอนนี้นายช่างหาสายไฟไม่เจอนะครับ
คนละตัวได้ไหม
ได้ครับอาจารย์ครับ
นี่ครับใครที่ยังไม่ได้รีเลย์มารับซะ สุดท้ายนะนี่ครับ
อันนี้คือขดลวดใช่ไหม
ไม่มีขาบอดใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
แต่เช็คเองครับว่าเป็นรีเลย์ประเภทไหน
อันนี้คือ ไฟ
อันนี้ไฟใช่ไหมพี่
แต่ถ้ายังไม่คล่องของเดิมก็เช็คของเดิมก่อนเล่นของเดิมก่อน
ไฟ
นะอยู่ในถาดเอาวันนี้ <coughs> ซ้อมเรื่องเดิมให้เข้าใจอย่างเดียว นะฮะเออค่อยๆไม่นานเพื่อนนะอย่าให้เพื่อนงงนะ
ครับ
ตั้งแต่ไม่ไม่เอาหม้อแปลงมาปลั๊กไฟก็มี จะได้ไม่ต้องแย่งกัน เนี่ยปลั๊กไฟก็มีเนี่ยหม้อแปลงก็มีเนี่ย ยกไปเลย
ครับ
เนี่ย เออเนี่ยไม่ต้องแย่งกัน
เอาตัวนี้มานี่ไหมพี่
ลากปลั๊กไฟมาตรงกลาง หรือปลั๊กไฟตัวยาวถึงไหมก็ต่อมันก็ได้
ก็
เนี่ยหม้อแปลงก็มี
อ๋อตัวนี้ตัวนู้น
ใช้ได้แล้ว
ปลั๊กไฟก็มี
ต่อที
นะฮะแบตเตอรี่ก็มี ปลั๊กไฟก็มีอ่ะเนี่ยเนี่ยนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยเราลิงก์ตรงนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะตรงนี้ไปมิเตอร์ไม่แย่งกันมิเตอร์อยู่ในตู้เลย
ครับ
วันนี้ซ้อมให้ได้ เอาให้เอาให้คล่อง ไปไหนกันหมดแล้ว
สรุปแล้วมันไม่ลงตัวพี่นะ ผมก็งง
ไหนปลั๊กอยู่ไหน ที่เช่า
แป๊บหนึ่งครับ
กาวก็คือ เนี่ย
อันนี้เลย
อันนี้คือตก
แผงเอาไว้ตรงนี้เลยแผงเนี่ย
กราว
เกิดขาดอะไรก็จะมา เอา ไว้ตรงนี้นั่งเลยเช็คเลยให้เป็นเลย ที่ผมให้ไปเป็นรีเลย์อะไร ถ้าขาปกติเปิดหรือสองทางดีหรือเสีย ให้ความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะลุย ผมจำเฉลย
ไม่
ตัวนี้ตัวนี้นะพี่ตรงคอมันเนี่ย
ดูแล้วมันจะบวกกันปะ
โอ้ยงี้ผมก็ไม่กล้าเอาคลิปนำเสนอแล้วตอนนี้ <laughs> งงหมดแล้ว
บวกกันนะ
รู้รู้กันแค่สองคนนะพี่เตือง
โอเค
อ่า แล้วส่วนทีนี้ก็คีบแล้วก็ติดใช่ไหมพี่
แล้วก็ตัวนี้ คืออะไร
ก็ ก็ขากดลวด
ลวดใช่ไหม
ครับ อืม
ลวด
เป็นอะไรมาแล้วเนี่ย
แล้วตัวนี้ หาอีกเส้นหนึ่ง โอเค
เอาไฟไม่ติดพี่อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหม
อืม ไฟสว่างจ้าเลยครับนี่ใช้ได้ครับ
อ่า
มาพี่เทืองแน่นอน ครับทีนี้ผมก็จะทดลองเองพี่ตอนนี้
ใช่ไหมอ่าโอเค